สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้เรามา หาลุงต่อยนะที่แปลงอ้อย แต่เอ๊ะแกอยู่ไหนเนาะ นู่นน่าจะนู่นเลยฮะเห็นหรือเปล่าฮะคันเล็กๆมุดป่าอ้อยอยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราพาไปดูนี่นะไอ้นี้น่าจะเป็นหกล้อบรรทุกน้ำมา วันนี้น่าจะ มาฉีดยา น่าจะใช้รถไถน้อย
ห่อข้าวมากินด้วย
มาฉีดยา อ๋อ ดูนะใช้แทงน้ำ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดู นี่นะป่าอ้อยมองไม่เห็นหลังคาไม่เห็นตัวรถเลยฮะมุดอยู่ในนู่น
คนไม่เห็นใครทั้งนั้นไม่รู้มีหรือเปล่า
<laughs> ดู มองไม่เห็นเลย
ไหน
นั่นน่ะเห็นแต่หลังคารถคันเล็ก
เออไม่เห็นจริง เมื่อกี้ทำไม <laughs> ดู
นี่ฮะทุกคน
ไหน
เห็นไหมฮะนั่นนะเห็นแค่หลังคา ดูนะทุกคน
น่ารัก
<laughs> มุดป่าอ้อย เดี๋ยวเราไปดู ลุงต่อย นี่ฉีดยาฆ่าหญ้า นี่ฮะมาแล้วครับ ลุงต่อยวันนี้ ขับคันน้อยมานะขึ้นเทรลเลอร์มาเทรลเลอร์จอดอยู่ด้านนอกนะฮะ นี่นะมาแล้วนะ เออ <laughs> เมื่อกี้ไปเจออ้อยสูงตรงนู้นนะ มิดคันเลยนะ เห็นแค่หลังคา นี่นี่บริเวณนี้นะครับอ้อยยังไม่สูง ก็ยังพอเห็นตัวรถอยู่นะ นี่นะครับ นี่มาแล้ว ก็แก๊กก็แก๊กมาแล้วนะนี่ คูโบต้านะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์คันนี้เลยนี่
เลิก ตามสารคดีแล้ว
ยังครับยังตามหาไม่เจอ เพิ่งมาเจอ <laughs> นี่ดูนะโอ้น่ารักเชียว เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะรถ นี่ นี่ตัวด้านหลังก็จะติดปั๊มนะฮะ เป็นปั๊มฉีดยา เอ๊แบบนี้เลย KUBOTA B สองหนึ่งสี่ศูนย์ นี่ไปแล้ว เข้าร่องอ้อย นี่ พ่นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะฮะแต่เราจะอยู่ห่างๆนิดนึง อันนี้เป็นอ้อยที่โตแล้วนะ ก็จะใช้ รถไถ คันเล็กแบบนี้นะครับ ฉีดยา ในร่องอ้อยนะ เป็นยาฆ่าหญ้านะ เนี่ยใช้เครื่องด้านหลังแบบนี้เลย โอ้หญ้ารกจริงฮะ นี่นะหญ้ารกมาก ดูนะครับ ดีนะครับฝนเว้น ถ้าฝนไม่เว้นนะโอ้ หญ้าลุมแน่ เดี๋ยวเรารอตรงนี้ดีกว่านะครับไม่ตามขึ้นไปเพราะว่า เอ่อเป็นยาฆ่าหญ้านะ เราตามไปใกล้ๆไม่ได้ นี่นะตรงนี้อ้อยค่อนข้างที่จะโตแล้วนะครับ นี่นะไปแล้วนะ นี่นะถ้าอ้อยโตนะครับดูนะครับ มิดหลังคานะครับ ดูไปบุกไปแล้วฮะ ดูครับทุกคนเห็นแค่หลังคา ไปแล้ว ตรงนี้อ้อยโตนะครับ นู่นนะ เห็นแค่หลังคาจริงๆ <laughs> นี่นะครับมุดมาแล้วนะ โอ้ อ้อยท่วม นี่ มาแล้ว เออคันเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะกระทัดรัดดีวิ่งล่องอ้อยนะครับ โอ้ วันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้า มาคนเดียวนะครับวันนี้ แต่ที่เห็นมีรถอยู่สามคันมีมีพ่วงนะฮะแล้วก็มีหกล้อ ไม่รู้ขับมายังไงนะ เห็นรถอยู่สามคัน ทำงานคนเดียว วันนี้ลูกน้องน่าจะไม่ว่างนะ ไปทีมงานของลุงจุ๋มนะฉีดยาฆ่าหญ้าฮะอ้าวไปได้
เออ
ไปได้ไหมล่ะ
ติดไหมเนี่ย
เอามาบุกแล้ว
ฮะเฮ้ย
เอาติดไหมอ่ะโอ้เอานี่เป็นร่องน้ำนะไม่กล้าลง <laughs> กลัวติด นี่นะ
เดี๋ยวติดตาย
ร่องน้ำไม่กล้าลง โอ้ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ได้โอ้ตรงนี้ไม่กล้าลงนะ <laughs> กลัวติด นี่นะเป็นร่องน้ำมาแล้ว <laughs> เอ๊นี่นี่เอาไงฮะไม่กล้าลงถอยอีกแล้วโอ้แรงไม่แรง <laughs> เจอร่องน้ำก็ไป ไปไม่ถูกเลยอะ <laughs> ออกอะออกพุ่งปี๊ดเลย
ยาออกไหมเนี่ย
เจอร่องน้ำก็ไปไปไม่ถูกนะ <laughs> จัดไปโอ้ตรงนี้เป็นร่องน้ำหมดเลยฮะแล้วน้ำก็ขังอยู่ ไม่กล้าลงกลัวติดนะฮะเติมน้ำผสมยาเรียบร้อย มาแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะฉีดยาต่อคันนี้ยี่สิบเอ็ดแรงนะฮะนี่
ดูยาออกไหม
ออก
สองอันเลยนะ
ออกออกออก
นะ
ออกครับ นี่เช็คยาเรียบร้อย เอ้ยไปแล้ว อันนี้น้ำใส่ไม่เต็มถังนะฮะเพราะว่า ถ้าใส่เต็มถังนะน้ำหนักเยอะ เอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศนะครับการทำงาน ในไร่อ้อยนะครับโดยใช้คูโบต้านะครับคันเล็กๆแบบนี้เลยฉีดยาในร่องอ้อยนะครับโดย ลุงต่อยนะฮะ นี่นะบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ